ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามารู้นะคะเรื่องนะคะการเปลี่ยนนะคะ การเปลี่ยนค่าเงินนะคะในช็อปร้านค้าใน Facebook นะคะ ที่มันขึ้นยอดเพี้ยนนะคะจาก USD นะคะ จะเปลี่ยนเป็นไทยบาทนะคะทำได้อย่างไรนะคะ ติดตามไลฟ์สดนี้ค่ะนะคะ คุณลี่ขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลี่ขอเช็คเสียงสักครู่หนึ่งค่ะ คุณลี่ขอแชร์หน่อยนะคะ อ่ะคุณลี่ขอแชร์สักครู่หนึ่งค่ะ นะคะ วันนี้นะคะจาก USD นะคะ จะเปลี่ยนเป็นไทยบาทนะคะทำได้อย่างไรนะคะ ติดตาม คุณลี่ขอแชร์สักครู่หนึ่งค่ะ อ่านะคะ คนที่เปิดเพจนะคะ คุณจะต้องฟังไลฟ์สดนี้นะคะ คุณเรียกแก้มาประมาณสามเพจแล้วนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ อ่ะ ทำไมเราต้องมีช็อปร้านค้าบน Facebook นะคะ อ่า วันนี้จะเจาะประเด็นเรื่องเพจนะคะ แล้วก็จะพูดในส่วนของหมวดของร้านค้าที่อยู่ในเพจนะคะ ร้านค้าคืออะไร เป็นช็อปหรือที่เรียกว่าเป็นแคตตาล็อกนะคะ เวลาที่ลูกค้าเข้ามาในเพจคุณน่ะนะคะ เขาจะเห็นนะคะ เดี๋ยวคุณลี่ขอเช็คหน่อยนะคะ สักครู่นึงค่ะ อ่า วันนี้ใครที่มีเพจนะคะ คุณต้องติดตามไลฟ์สดนี้ค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ ในช็อปร้านค้านะคะ ก็เดี๋ยวจะให้เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวคุณลี่ขออนุญาตเตรียมสไลด์หน่อยนะคะ ในช็อปร้านค้ามันสามารถ add สินค้าเข้าไปได้นะคะ เป็นอัลบั้มเลยนะคะ เป็นหมวดร้านค้าที่เวลาลูกค้าเข้ามาที่เพจคุณน่ะ เขาจะได้รู้ว่าคุณน่ะขายอะไรนะคะ สินค้าราคาเท่าไหร่นะคะ จำเป็นไหม จำเป็นมากนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะเขาไม่ชอบไปอ่านข้อมูลนะคะ บางคนเขาตัดสินใจเร็วนะคะ เขาจะซื้อเลยนะคะ ฉะนั้นน่ะคุณจะต้องมีร้านค้าในเพจของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ดีกว่าได้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่ะคุณลี่ขอเตรียมสไลด์สักครู่หนึ่งนะคะ คือคุณลี่มีเพจสินค้าอยู่สองเพจใช่ไหมคะ แล้วก็พอ add สินค้าเข้าไปอะค่ะ มันจะเพี้ยนนะคะ จากยอด ไทยบาทอะเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็ทำให้ ลูกค้าเวลาเข้ามาจะตกใจว่าร้านนี้ทำไมขายเงินดอลลาร์นะคะ เราต้องขายเงินไทยบาทเนาะนะคะ ให้มาที่เพจของคุณค่ะนะคะ อ่ะ search นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพจของคุณนะคะ เราเจาะเฉพาะเรื่องเพจโดยตรงนะคะ วันนี้คุณลี่ก็มีเพจชมพูย้อมปิดหงอกโมคิรุนะคะ เพจที่คุณลี่ add สินค้าไปแล้วสินค้ามันเพี้ยนเป็นเงินดอลลาร์นะคะ แก้อย่างไรนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ร้านค้าเปรียบเหมือนแคตตาล็อกเลยนะคะ อ่ะ เมื่อคุณเข้าเพจมาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ให้คุณไปที่ร้านค้านะคะ ไปที่ร้านค้านะ เนี่ยค่ะ ร้านค้านี่ก็คือสามารถเพิ่มสินค้าได้นะคะ สามารถลบสินค้าได้นะคะ แล้วก็จะมียอดเงินนะคะ มีช่องให้แก้ไข มีช่องให้แชร์นะคะ นี่คือแคตตาล็อกของเพจของคุณนะคะ จำเป็นต้องมีไหม จำเป็นมากๆนะคะ เพราะว่า บางคนเขาซื้อเลยไง เขาไม่มาฟังไลฟ์สด เขาไม่มาฟังวิดีโอ เขาไม่มาฟังคอนเทนต์นะคะ แต่ฉันจะซื้อเลยนะคะ คุณต้องเตรียม support ตรงนี้ตั้งไว้เลยนะคะ อ่ะ ดูต่อค่ะ นี่คือ shop ร้านค้านะคะ จะเห็นว่า อ่ะ ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะว่า ตัว B เนี่ยค่ะเป็นเงินบาทนะคะ อ่ะ ตัวนี้เป็นเงินดอลลาร์นะคะ เห็นไหมคะว่าพอ add เสร็จปุ๊บนะคะ ยอดมันจะเพี้ยนนะคะ ฉะนั้นเราจะมาดูวิธีแก้กันว่าแก้อย่างไรนะคะ หลายตัวเลยนะคะ พอ add ไปนะคะ แก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้สักทีนะคะ ไลฟ์สดนี้มีคำตอบให้เห็นไหม เงินดอลลาร์ เงินดอลลาร์ เงินบาทนะคะ ผสมกันอยู่ เวลาลูกค้าเข้ามาเขาจะงงนะคะ ให้คุณไปที่ร้านค้าค่ะนะคะ ไปที่ร้านค้านะคะ แล้วก็ลากลงมาด้านล่างนะคะ ให้ไปที่คำว่า นะคะ ไปที่ร้านค้านะ อีกรอบหนึ่งนะคะ จัดการแคตตาล็อกของคุณนะคะ ไปกดคำว่าจัดการแคตตาล็อกของคุณค่ะ กดทีเดียวพอนะ กดเสร็จแล้วนะคะ ให้คุณรอแป๊บหนึ่งนะคะ กดเสร็จแล้วให้คุณรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ สักครู่นะคะ
วันนี้จะเจาะประเด็นเรื่องเพจนะคะ แล้วก็จะพูดในส่วนของหมวดของร้านค้าที่อยู่ในเพจนะคะ ร้านค้าคืออะไรเป็น
อ่ะ โอเค ต่อนะคะ ให้นะคะ มาที่ร้านค้าใช่ไหมนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ พอคุณกดจัดการแคตตาล็อกของคุณเสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ดูต่อค่ะ นะคะ ให้นะคะ มากดที่ราคาค่ะนะคะ เลื่อนลูกศรลงมาตรงที่มันเพี้ยนเป็นเงินดอลลาร์นะคะ แล้วก็จิ้มไปที่ราคาเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ไปกดที่ราคาสินค้านะคะ จิ้มทีหนึ่งนะคะ มันจะขึ้นนะคะ ตัวนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราไปกดคำว่าแก้ไขรายการนะคะ กดที่ราคาสินค้านะคะ ไปกดคำว่าแก้ไขรายการนะคะ แล้วเราก็มาแก้ตรงนี้ค่ะนะคะ คุณเข้าไปแก้ตรงชื่อนะคะ ชื่อสินค้านะคะ แก้ตรงคำอธิบายนะคะ แก้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นราคา เห็นไหมคะว่ามันขึ้นเงินดอลลาร์อยู่นะคะนะคะ เราก็มากดตรงนี้ค่ะ ตรงที่ลูกศรตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า THB ค่ะ พิมพ์คำว่า THB นะคะ กดนะคะ กดเสร็จแล้วนะคะ มันจะเปลี่ยนเป็นเงินไทยบาท automatic เลยนะคะ ตรงนี้ก็แก้ให้ด้วยนะคะ เป็น auto เลยนะคะ คุณมาเปลี่ยนค่าเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นเงินไทยบาทนะคะ โดยกดลูกศรสีดำนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า THB นะคะ แล้วก็เลือก THB นะคะ ทุกอย่างก็จะแปลงเป็นเงินบาทหมดเลยทั้งสองจุดนะคะอ่ะดูต่อค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คือหน้านี้ถ้าคุณจะแก้นะคะ แก้ให้จบทีเดียวเลย แล้วกดถัดไปค่ะ แล้วกดถัดไปตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะอ่ะ กดถัดไปนะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อกี้เราแก้ตัวนี้นะ กดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะข้างล่าง เนี่ยค่ะ แล้วก็กดปิดนะคะ ถ้าคุณจะมาแก้ตัวอื่นอีกนะคะ ที่เป็นเงินดอลลาร์นะคะ ก็มากดที่ราคาเหมือนเดิมนะคะ มากดที่ราคานะคะ คุณก็มาตรวจดูว่าตรงไหนนะคะ ที่ยังเป็นเงินเงินเงินดอลลาร์อีกนะคะ ก็มากดแก้ตรงนั้นนะคะอ่ะนะคะ ลองทำดูนะคะ ตัวนี้คือ work มากเลยนะคะ แก้ง่ายด้วยนะคะ คุณลี่ได้แก้แบบ เอ๊ะ คุณลี่ว่า เอ๊ะทำไมอ่าเงินอ่ะมันเพี้ยนนะคะ ทำไมมันเพี้ยนจังเลยนะคะ เดี๋ยวคุณลี่ขออนุญาตกลับมาที่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆก็ลองแก้ดูนะคะ เพราะว่าการที่คุณไม่แก้ ตอนแรกคุณไม่ได้สังเกตนะคะว่ามันขึ้นเพี้ยนเป็นเงินดอลลาร์นะคะ พอไปกดสินค้าก็คือว่าเงินบาทที่ตั้งไว้อะมันเพี้ยนเป็นเงินเงินดอลลาร์หมดเลยนะคะ ก็มาที่จัดการแคตตาล็อกของคุณนะคะ และกดคำว่าแก้ไขนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็สามารถนะคะแก้เงิน USD นะคะ เป็นเงินไทยบาทได้ค่ะ แบบง่ายๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้า ขอบคุณค่ะ